ดำดำ ลุกไปเอาแส้มาฟาดอีแดงไป มื้อเช้ามันเฮ็ดผิด มื้อเช้านี่ พ่อบอกว่าอย่าไปยุ่งกับบุญรอด มันจักสิรอดแน่บ่รอดแน่ ไปยุ่งกับมัน เอาแส้มาลูก เอามา เอามา บ่ต้องคิดลังเล บ่ต้องลังเล เอามาโลด มันแกล้งมึงแล้ว มึงบ่เอามาบาดนี้ กูให้มันเอามาฟาดมึงเนี่ย ไปเอามาฟาดมันอีแดงบาดนี้ มาดีมึงเนี่ย มาดี มาดี มึงมาดี กูบอกเวลาได้แกล้ง มึงบ่แกล้งเขา มึงเห็นบ่ แล้วก็จะมาฟาดมึงบาดนี้ มึงบ่ต้องแหงนมึง มึงบ่ต้องแหงนมึงบาดนี้ กูบอกแล้ว มันได้เวลา มึงต้องเฮ็ด กูให้โอกาสมึงลงอันนี้ กูให้โอกาสมึงแล้ว มึงเป็นหยังคือบ่เฮ็ด พ่อให้โอกาสมึงแล้ว มึงบ่เฮ็ดเอง บักห่ามึง คือปึกแต่เห็นบ่ มันบ่ได้ว่าหยังนี่ มันเมียมึงอย่างเดียว โอ้ย เขาจอบแกล้งมึงอยู่ เข้าใจอยู่บ่ มึงต้องไปเฮ็ดใหม่ เข้าใจบ่ เออ กูสิทึกถิ่มแล้วมึงฟ้าวไปเอามาเด้อ กูสิเฮ็ดมันคืน เข้าใจบ่ ซั่นมึงบ่มีโอกาสเด้อ ไปเอามาเด้อ ไปเอามาคืนไป <laughs> บัดนี้มึงบ่ได้มีโอกาสแกล้งมันคืนนี่แล้ว เออ เอามา เออ เอามา มึงโดนทั้งสองมา นี่ มึงก็ว่าบักดำโง่เด้อ บักดำบ่โง่เด้อ บักดำมันฉลาดนี่ก็จริง กู มันบอกว่า มึงอย่าปล่อยนะ แส้ก็ปล่อยไว้เลย กูไปฆ่ามาเมียมึงคือกันอีแดง นี่ เอามาของแก้วมาเร็ว เก่งมากนั่น ลูกมันฉลาดกันเนาะ